พระบัญชาให้ เราท่านทั้งหลายผู้เป็นชาวพุทธ มีหมู่บ้านศีลห้า เพื่อจะนำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน เวลาการที่ท่านพระครูเลือกเอาแหล่ศีลห้ามาพรรณนาญาติโยมฟังจึงนับว่า เป็นการเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เพราะศีลห้านี้ จะช่วยป้องกันความเสียหาย ที่จะเกิดแก่ตนและคนรอบข้าง คือเสียหายจากความโหดร้าย ใจหยาบมากรัก ปากชั่วและก็มัวเมา ถ้าใครมีศีลห้าบริบูรณ์แล้ว ความปลอดภัยก็จะเกิดขึ้นอยู่ร่วมกันแบบไว้วางใจไม่ต้องหวาดระแวง มีศีลห้า จะทำให้ชีวิตทุกชีวิตปลอดภัย ทรัพย์สินปลอดภัย ครอบครัวปลอดภัยไม่แตกแยก เกียรติยศชื่อเสียง ปลอดภัยไม่ถูกลบหลู่ดูหมิ่น และสติสัมปชัญญะ ปลอดภัย ไม่ถูกทำลายด้วย พิษของสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวง นี่ก็ปอกธรรมะจากแหล่ที่ท่านพระครูโฆสิตธรรมากร ได้พรรณนาให้ทุกท่านได้สดับแล้ว แต่ว่า แหล่เพราะเพราะ วัดพระเชตุพนหรือวัดโพธาเตียน เป็นแหล่ของด็อกเตอร์ทางมหาชาติโดยตรง ท่านพระครูพิมลธรรมภาณ วัดพระเชตุพนนี่ก็เป็นปรมาจารย์ของนักเทศน์มหาชาติในยุคปัจจุบันเพราะนั้นท่านอาจารย์พระครูครับ
ครับผม
ฟังบางกอกน้อย ชื่นใจแล้ว
เสียงดีเสียงดีอันนี้
ขอฟังท่าเตียนมั่ง
เอาอย่างนั้นนะ
<laughs> เอาอีกแหล่หนึ่ง
ครับผม
ถ้าผมคันปากทนไม่ไหวฟังท่านอาจารย์พระครูเดี๋ยวขอต่อ
อย่างนั้นนะครับ ครับผม
<laughs> เอาให้เต็มที่ใช่นะครับ
ครับผม
อย่าให้แพ้บางกอกน้อยเขานะ
ดูเสียงแล้วถ้าจะสู้ไม่ไหวแล้ว เสียงโปร่งเหลือเกินวันนี้
<laughs> เออ
ผมขอบพระคุณครับ
ครับ
ญาติโยม ได้ฟังแหล่ก่อนแล้วก็ได้ฟัง พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชธรรมวาทีได้เสริมเติมเรื่อง เรียกว่าเติมให้เต็ม ขออนุญาตนะครับพระเดชพระคุณ
ครับ
บังเอิญคุยกับหลวงพ่อเจ้าว่า บอกว่าได้รับปริญญาเอกมาอีกใบหนึ่ง
ครับ
เป็นใบที่เจ็ดแล้ว
ครับ
ก็อยากจะเสริมเติมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ทราบว่า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาทีเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในการเทศน์ งานศพงานสวดงานบวชงานแต่ง แม้มหาชาติไม่มีใครสู้ จึงได้รับเกียรติหรือได้ยับได้รับยกย่อง จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ให้เป็นด็อกเตอร์ เป็นผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาธรรมนิเทศ นอกจากนั้นท่านได้โปรดและทำประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัย สวนดุสิต หลายปี ทางมหาวิทยาลัย ต้องการยกย่องให้มีเกียรติปรากฏต่อสังคม จึงถวายดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาศิลปศาสตร์ เอกภาษาไทย พระเดชพระคุณท่านมีความสามารถเชี่ยวชาญในการ ใช้ภาษาไทยไม่ว่าเรื่องยาวเรื่องสั้น ท่านอธิบายได้ชัดแจ้ง จึงขอเติมเสริมศรัทธาให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบดังนี้ต่อไปก็จะขอแหล่ก่อนครับผม
ครับโยมรอฟังเยอะเชียว ครับ
ไม่ใช่คนไม่รู้ไงคนไม่รู้ก็อยากจะประกาศให้โยมว่า รู้ว่าโอ้นี่มีคนเขาประกาศยกย่องประกาศเกียรติคุณในพระเดชพระคุณ
ครับ
ครับผม
ยัง ยังเหลือมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะยังไม่ได้บอก
อ๋ออ๋ออ๋อกำลังเยอะครับอ๋ออ๋อครับผม
เออ
ขอ ให้คุณพระช่วย ให้รวยทันทีนะให้ได้ ของดี ให้ไกล ความชั่ว จิตใจ ผุดพอง อย่ามองมัว ศัตรูเกรงกลัวไม่อาจกล้ำกลายหากแม้ เป็นข้า ฟัง ออก อย่ามนมองไปทุก สมัยโยม มีจริงทั้งโยมหญิงและโยมชายทั้งเจ้านายได้โปรดปราณี ให้เลื่อนยศนามนี้แม่เป็นไป ตามชั้นให้เลื่อนยศท่าน กันทุกปี ให้เป็นทยาวละมหา เศรษฐี อยู่ นิธิประเทศเมืองไทยให้สมบูรณ์ให้คุณโยมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ให้บุญแน่ขจัดเอาความจนนี้เข็นใจ ทั้งชาตินี้ และชาติไหนไหน ขอให้โยมยิ่ง ใหญ่ กันไปหมด ทุก คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเนียนเชียว
ฮะ
กำลังเนียน
ห่วงห่วงว่าองค์กลางจะไม่ได้ร้อง้
โอ ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
โยมมานี่อยากจะฟังพรท่านเจ้าคุณ
อ้าวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวได้ฟังได้ฟังแต่ท่านอาจารย์พระครูต้องต่ออีกหน่อย
เอางั้นนะ
เออกำลังเพลินแหมฟังแล้วเนียนเชียววันนี้
พูดให้คนอื่นเหนื่อยนี่แม่ถนัดจัง การฟังธรรม นี่เป็น คำสอนองค์พระชิน วร ท่านตรัสว่า เป็นการ บรรเทาน้อมมัวเมากามา ญาติโยมทั่วนา โปรดตั้งใจฟังตรัสว่า ตุรังอาตุจิงกุติงนะเกิดเป็นชายหญิง จงดู เรือนล่างมันไม่ ประมาทล้วนแต่เปื่อยพังดุรพนายแม่นางนาเหมือนกัน ทุกคน
หมู่ พาลา ดอกนา จึงลองหมู่ พาลาดอกนา จึงลองเฝ้ากังวล พะวงว่าจะเอา มรรคผลจากสังขารที่ไม่ ผ่านทนแต่ว่าเม ที่ชอนท่าน ไม่อาลัยเจ้าอบ ประมา สังขารก็เหมื อนกับบ้านเรือนยามมาถูกไฟไหม้ ไฟเกิดไฟแก่มีไฟเจ็บไฟตาย ต้องรีบผ่อนย้ายเนื้อสมบัติ เสบียงมันสร้างกุศลเสียไม่ยังหนุ่มสาวอย่ามัว หลงเมาและรูปรสกลิ่นเสียงไม่ยังมีแรงก็รีบลำเลียงสะสมเสบียงเรื่องบุญ เรื่องทานจะรอจนแก่ ประเดี๋ยวจะแย่ กันใหญ่ เพราะเหตุว่าไฟ นี้ และยอมฉันมันพรานเผา เราอยู่ ทุกวันถ้าคนไม่ทานประเดี๋ยวจะสิ้นหนทาง
ถึงความสวยที่เคยเป็นทรัพย์มันก็เพียงสำหรับไว้หาคู่ เคียงข้างนะพอสิ้นความสวยเสน่ห์ก็จางหากเรานะไม่สร้างคุณงามความด
จะต้องระทวยเสียเมื่อสวยเราสมจะต้อง
ี
ระทวยเสียเมื่อสวยเราสมคนเคยนิยม จะนายหน้านี้ จะหันเข้าเพื่อนซึ่งคนความดีหรือมันก็ ไม่มีเพราะไม่เคยทำมา
จะหันหาใครเขาก็ไม่แลตกลงเดี๋ยวจะต้องแก่ อย่างอนาถา เพราะความประมาทในอาตมาที่สุดในชราก็พอจะมัดใส่ล
แต่
ง
พอดับจิตนะลงไปอา นิจจังแต่พอ ดับจิตนะลงไปอา นิจจังพุทธัง